ฮัลโหล สวัสดีครับ ทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ แต่ถ้าหิวข้าวอย่าลืม คิดถึง Chef Long นะ Chef Long จะมีอาหารหลากหลายให้คุณทำตามนะครับ วันนี้เรามาทำกิ้วกิ้วกระต๊อกกระต๊อกกระต๊อกคืออะไรครับ ไก่ใกล้ตรุษจีนแล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆท่าน ไก่ไหว้เจ้ากินไม่หมดแน่นอนนะครับ หรือไม่ใช่ไก่ไหว้เจ้าก็ได้ไก่ต้มนะฮะเอาผมจะมาทำหลังจากที่เรากินไก่จนเบื่อแล้วไม่รู้จะกินอะไรนะวันนี้ผมจะมาทำไก่ผัดขิงต้นหอมกระเทียมนะทำยังไงนะครับ มันก็ไม่ได้ยากนะครับผมนะติดตามเลยนะครับผมเรามาสับไก่ก่อนนะครับ มาดูของของเราก่อนนะครับวัตถุดิบมีอะไร ขิงนะฮะขาดไม่ได้กระเทียมนะครับนะต้นหอมนะครับ เราหั่นก่อนหั่นต้นหอมเป็นท่อนก่อนนะจ๊ะโอเค แต่ผมอยากให้ใบกับอ่าโอ้ลืมไปมีพริกขี้หนูด้วยนะครับอืมเพราะว่าผมชอบกินเผ็ด ผมอยากให้นะไอ้อย่างไอเนี้ยแยกออกครับแยกออกจากกันนะครับ แยกออกจากกันนะขิงอ่าจะตบเลยก็ได้อ๋อตบดีอ่ะเนาะตบแล้วก็หั่นอ่าฮะเดี๋ยวชิมเบอร์เลอร์เขาคิดว่าเป็นไก่ <laughs> นะฮะนะโอเคอ่าใส่ขิงเยอะๆหน่อย อากาศช่วงนี้มันร้อนๆหนาวๆนะฮะอ่ากระเทียมตบมันนิดนึงตบมันนะจ๊ะอืมอ่าตบครับผมมันไม่ยากนะฮะอ่าแต่ก็มีวิธีการทำนะครับโอเคทีนี้อ่ะทำไงโอเคใส่ตะกร้าเข้าไว้ครับอืมนะครับหั่นพริกขี้หนูต่อนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะอ่าครับผมอ่าหั่นหั่นชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้นะจ๊ะจะตบก็ได้นะจะหั่นก็ได้นะ up to you นะจ๊ะนะครับสีแดงสีเขียวได้หมดนะฮะอ่าไม่ใช่ว่าพอดีผมเห็นแต่มีแต่สีเขียวที่บ้านนะครับใส่เยอะหน่อยก็ได้แล้วแต่เราชอบนะครับอ่าอันนี้เก็บอ่ เราชำแหละไก่ก่อนนะจ๊ะอืม อ่าระวังมือนะจ๊ะอ่า ซับซับโอ้ย มันหนีอ่ะมันหนี อย่าหนี สับไงก็ได้นะฮะ ก็ต้องก็ต้องอยากกินผมเลยครับน่าสงสารจังเลยไม่สน <laughs> โอ้พูดถึงตูดตูดไก่ ผมเพิ่งดูคลิปคลิปหนึ่งนะฮะอ่าคือ เขาถามว่า อาชีพอะไรที่ทำให้ คนเข้าใจผิด <laughs> เออ ตลกดีอ่ะ รู้ไหม เขาบอกอาชีพอะไร อาชีพคนขายข้าวมันไก่ อ้าวทำไมอ่ะ อ่าเวลาเราสั่งไก่นะฮะ เขาจะถามว่า พี่ เอาตูดไหมครับ <laughs> ตูดอะไรตูดไก่ เออ ไม่ใช่ ฟังแล้วมันเอ้ยเออใช่นี่ว่ะใช่ไหมแล้วมีอาชีพหนึ่งอาชีพหมอหมออะไรหมอฟัน หมอฟันชอบพูดอะไรรู้ไหม เออหมอฟันชอบพูดว่า อ่าอา อากว้างๆนะนั่นอากว้างๆนะฮะ นิ่งๆเสียวนิดนึง เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เออ ดูเขาพูดดิเออฟังดูก็เออใช่เว้ยนะอืม สับไก่ก็ แล้วแต่จะสับนะจ๊ะ แล้วแต่เราจะสับยังไง อ่า เดี๋ยวต้องบอกตรงๆต้องระวังมือนะครับ ไม่ใช่กินไก่แล้วก็กินมือด้วยนะครับอืมสับมัน ระวังมือนะครับพี่น้อง นะจ๊ะ เราเอาแค่ครึ่งตัวก่อน นะฮะอืม อืม นี่เนี่ยแต่ไก่ตัวนี้น่าจะอร่อยฮะ ดูแล้ว โอเคเลยนะครับ โอเค นะแค่นี้เดี๋ยวเราไป ผัดกันเลยครับผม โอเค เปิดไฟ นะครับ อ่าอย่างที่ผมบอกตลอด ตลอด อ่าที่ผมทำกับข้าว กระทะร้อนๆใส่น้ำมันนะครับ วันนี้เรา ไก่หอมมาก ประมาณโลโลครึ่งโลสองโลสองโลสองถึงโลครึ่งนะไก่กำลังอร่อย นะฮะ อ่า ผัดแบบวิธีนี้ก็ได้หรือจะทอด คั่วเกลือก็ได้แต่วันนี้เราทำเป็นออก มีน้ำนิดๆนะครับ อ่า เอาแป๊บหนึ่ง ให้น้ำมันให้กระทะมันร้อนก่อน ใส่น้ำมันเลยนะจ๊ะอืม โอเค ทีนี้เราก็ใส่ขิง กระเทียม ลงไปคั่ว จ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ คั่วให้รสชาติไม่อ่อนก่อนออกก่อนนะจ๊ะ โอ้ กลิ่นรสชาติ ขิงมาเลยมาก่อนเลย อืม กระเทียม ไม่ต้องกลัว เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะครับ ถ้าอย่างนี้ใครจะเอาใส่ตะไคร้ใส่อะไรก็เป็นอบตะไคร้ก็ได้นะครับอ่าไม่จำเป็นต้องอบขิงขิงต้นหอม นะ โอเคทีนี้ล่ะ เหลียงแล้วนะฮะ กระเทียมกับขิง เหลียงแล้วนะครับ ใส่ต้นหอม ต้นหอมเป็นสีขาวๆนี่นะจ๊ะ แต่อันนี้ยังไม่ใส่นะอันนี้ยังไม่ใส่เก็บไว้ก่อน เนาะ อ้าวผัดให้โอ้ยหนีโอ้ยตายแล้ว ทีนี้เราใส่อาวุธหนักลงไปคือ พริก อาวุธหนักพริก เพราะว่า หนีกันหมดแน่นอน จำกันเป็นแถว ผัดให้รสชาติออกมา เออ ให้มันออกมา ให้มันออกมาให้หอมหอมนะครับอืม อ่า ให้มันออกมาให้หอมหอมนี่แหละคือจุดสำคัญ คือให้กลิ่นรสชาติพวกนี้ออกมานะจ๊ะ อืม <laughs> มาแล้ว ผัดจนกลิ่นออกมาเราอยู่ไม่ได้อ่ะเออ นะครับ อ้าวความหอม โอเค เอาไก่โยนลงไป คืออย่าลืมนะไก่ต้มเราเนี่ยใส่เกลืออยู่แล้วมีรสชาตินิดนึงนะฮะ เวลาไอ้นี่ก็ต้องระวังนะครับชั่วชั่วชั่วนี่ <coughs> ลืมไม่ได้ คือเหล้าจีน อืม เอ๊ะ โอ้หอม หอมมากเลย ทีนี้ <coughs> ใส่น้ำนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะฮะนิดหน่อย เพราะว่าไก่มันเย็น นะครับบางทีไว้เจ้าไก่มันก็เย็นเนาะ <coughs> โอ้ยไม่ก็ ขอโทษนะครับขอโทษขอโทษ ชิมดู อ่า ระหว่างนี้ เราปรุงรสด้วย ใส่เกียร์นิดหน่อย เกียร์นะครับไม่ต้องใส่เยอะนะเกียร์โอเค อ่าผงปรุงรสใครจะใส่ก็ใส่ไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่แล้วแต่เรานะจ๊ะอ่าโอเคผงปรุงรสอืมอ่าใครจะใส่น้ำปลาก็ใส่นะจะกลายเป็นไก่ผัดน้ำปลาก็ได้อืมอร่อยอ่ะทีนี้ปิดฝาอืมปิดไว้ก่อนสักสองสามนาทีมาดูน้ำมันไม่ในระหว่างอบนะเราก็ต้องดูเนี่ยน้ำถ้าว่าเราใส่รสชาติจัดมากเนี่ยเค็มมากเนี่ยเดี๋ยวผัดออกมามันแห้งเนี่ยจะเค็มนะฮะค่อยๆค่อยๆผัดให้น้ำมันแห้งให้รสชาติมันซึมเข้าในชิคเก้นผัดไปเรื่อยๆให้น้ำมันจะแห้งรสชาติมันจะเข้าไปในไก่นะครับอ่าเริ่มแห้งแล้วนะจ๊ะโอเคต้นหอมสุดท้ายนี้โรยไปโรยไปผมไม่ใส่น้ำมันหอยนะฮะไม่ใส่น้ำมันหอยใส่ซีอิ๊วเพราะว่าผมต้องการโชว์เด่นขิงต้นหอมกระเทียมเห็นไหมฮะแห้งแล้วนะครับนี่ <coughs> ต้นหอมเอาอีกนิดนึงปิดฝานิดนึง <coughs> นะใส่เรากินอีกนิดนึงนี่ว้าวหอมมากเลยครับโอเคว้าวโอเคปิดไฟเลยจ้าไอ้ขอโทษไอ้ sorry sorry ขอโทษครับไก่ผัดขิงกระเทียมต้นหอมแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเราชิมดูก่อนนะชิมดูอ่าร้อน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 อืมอืมอร่อย วันนี้แมนยูชนะด้วยนะ เอ้ยเมื่อวาน อืม ไปถามดูนะครับผม นะ ครับ กินไม่หมดก็ทำอย่างนี้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ เอาไก่ ไปทอด ทอดให้แห้ง นะ ก็ใส่เกลือหน่อยไปผัด กับพวกกระเทียมอย่างที่ผมทำ นะมันก็อร่อยแล้ว นะครับผม สุดท้ายท้ายสุดวันนี้ก็คือ ขอบคุณครับ ทุกคนที่ติดตาม และคอมเมนต์มา ผมขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไป นะครับผม สวัสดีครับ